ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เสี่ยวโฉที่กลับมาจากด้านนอกก็เพื่อเข้าร่วมการชุมนุมในรอบร้อยปีของวิหารที่จะเปิดโอกาสให้สามารถแสดงศักยภาพเพื่อสิทธิ์ในการเข้าไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงที่เพิ่งจะปรุงเม็ดยาเทพจิตบริสุทธิ์ได้ก็คิดว่าตนเองมีความสามารถมากพอที่จะเข้าร่วมการแข่งขันปรุงยาแล้วหากว่าเขาสามารถหาซื้อสมุนไพรสมทองคำหยางได้ก็จะยิ่งมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเขาจะสามารถใช้มันเพื่อชนะการแข่งขันปรุงยา เสี่ยวโฉและเฉินเซี่ยงสนทนาเรื่องต่างๆอีกสักพักก่อนจะแยกย้าย พี่สาวฟงท่านได้มอบเม็ดยาอะไรให้แก่ฉิงเอ๋อ เฉินเซี่ยงทราบแค่ว่ามันเป็นเม็ดยาเทพระดับกลางแต่เขาไม่รู้จักชื่อชนิด เป็นเม็ดยาที่ข้ากลั่นเมื่อไม่นานมานี้แต่มันก็ไม่ได้เป็นเม็ดยาระดับกลางที่ยอดเยี่ยมเท่าไรนักข้าวางแผนที่จะใช้วิธีการปรุงยาของเจ้าเพื่อพัฒนาสูตรของมันฟงอยู่เจียกล่าวในตอนนี้นางสามารถใช้การสกัดกลั่นจุดกำเนิดเพื่อปรุงและพัฒนาสูตรยาได้ดีขึ้นเพราะตอนนี้นางมีความเข้าใจกฎการสกัดกลั่นมากขึ้นไม่น้อย พวกเราต้องพยายามให้มาก นางกล่าวพร้อมเผยยิ้มงามให้เห็น ด้วยการที่ไม่มีธุระสำคัญอะไรต้องรีบจัดการทั้งสองจึงเข้าห้องพักและทำการบ่มเพาะผสานกันตลอดทั้งวันเพื่อให้ได้รับมุกสารสร้าง เช้าวันต่อมาเฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียที่ยังคงนอนกอดกันอยู่บนเตียงก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกจากโรเทียนชุน เจ้าอันธพาลน้อยใยหนู มีคนมาหาพวกเจ้าเพื่อขายสมุนไพรเทพ โดยปกติแล้วมักจะเป็นเฉินเซี่ยงที่ตะโกนเรียกเสียงดังเช่นนี้แต่ครั้งนี้กลับกลายเป็นโรเทียนชุนที่ต้องตะโกนเรียกเขาบ้างราวกับท่านเจ้าตำหนักผู้นี้ต้องการจะเอาคืนฟงหยูเจียรีบลุกจากเตียงนอนพร้อมจัดแจงแต่งตัวออกมารับแขกอย่างเร่งรีบพร้อมกับพบว่าผู้ที่มาเป็นชายวัยกลางคนที่ให้ความความรู้สึกแปลกๆเฉินเซี่ยงที่ตามออกมาก็สัมผัสได้ถึงความแปลกพิกลของชายวัยกลางคนผู้นี้ด้วยเช่นกัน ชายวัยกลางคนนี้มาจากตำหนักยุทธซึ่งทราบได้ทันทีเมื่อเห็นชุดคลุมสีดำตามแบบฉบับการแต่งกายของตำหนักนั้น สมทองคำหยางขายในราคาสองแสนศิลาเทพหยวน ชายวัยกลางคนมองเห็นฟงหยูเจียและเฉินเซี่ยงก็กล่าวเปิดประเด็นขึ้นอย่างไม่รีรอ ฟงหยูเจียได้ติดราคารับซื้อในใบประกาศที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ศิลาเทพหยวนทว่าเหตุใดกันที่ชายวัยกลางคนถึงกล้าถ่อมาที่นี่เพื่อจะขายในราคา สองแสน ศิลาเทพหยวนเนื่องจากมันแพงกว่าที่ตั้งรับไว้ตั้งมาก มันแพงเกินไปฟงหยูเจียกล่าวถามทันที ขาดคำของนางชายวัยกลางคนก็ผุดยืนและเตรียมหันกลับเพื่อจะจากไปโดยไม่คิดเจรจาต่อรอง ก็ได้ สองแสนศิลาหยวนเทพข้าจะซื้อมัน นางรีบตะโกนเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเตรียมล้มเลิกการเจรจา นางคิดว่าต่อให้มีราคาแพงกว่าที่ตั้งรับเพียงใดแต่ด้วยการคัดลอกภายหลังจากที่ซื้อมันก็ไม่น่าจะต้องกังวลเรื่องราคาให้มากนักขอเพียงได้รับของมาก็พอแล้ว ชายวัยกลางหยิบกระเป๋าที่บรรจุสมทองคำหยางส่งไปยังฟงหยูเจียเพื่อให้นางตรวจสอบ สมทองคำหยางมีลักษณะคล้ายกับแร่ทองคำสะท้อนแสงทว่ามันสามารถส่งออกความร้อนได้ด้วยตัวมันเอง อีกทั้งยังมีน้ำหนักมาก นั่นคือสมทองคำอย่างแน่นอนโรเทียนชุนกล่าวเสริมทันที เมื่อได้เห็นศิษย์ทั้งสองกำลังช่วยกันพิจารณาสมุนไพรที่ไม่เคยเห็นอยู่ หลังจากนั้นจึงซื้อขายกันเป็นที่เรียบร้อย ส่วนชายวัยกลางคนจากตำหนักยุทธก็ออกไปจากตำหนักโอสถที่สิบทันที สองแสนศิลาเทพหยวนถือว่าเป็นราคาที่รับได้อยู่อย่าได้คิดมากเพราะหากว่ารับซื้อด้วยราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ศิลาเทพก็ยากจะมีใครขายมันนอกเสียจากว่าจะเดือดร้อนเรื่องเงินโรเทียนชุนกล่าวขึ้นแต่เขาไม่ได้สนใจจะถามว่าเฉินเซี่ยงต้องการนำมันไปทำอะไรเพราะพอคาดเดาได้ว่าเขาจะนำมันไปปรุงเป็นยาหรือไม่ก็กำลังคิดค้นสูตรยาเพื่อใช้ในการแข่งขันการปรุงยาของตำหนักโอสถ เจ้าอันธพาลน้อยตอนนี้เจ้าคิดว่าจะสามารถเข้าร่วมแข่งขันในรุ่นใดได้บ้าง โรเทียนชุนกล่าวถาม รุ่น รุ่นเม็ดยาเทพระดับต่ำเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับถามต่อว่าเหลือเวลาเตรียมพร้อมอีกกี่วัน สามเดือนโรเทียนชุนกล่าวตอบก่อนจะโยนผลไม้ไปยังเฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียสาวกของวิหารจะเริ่มทยอยกลับมาในช่วงเวลาสามเดือนนี้ สามเดือนในการเตรียมตัวสำหรับเฉินเซี่ยงมันถือว่ามากเกินพอ ท่านอาจารย์แล้วจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ พวกเราจะได้ไปลงทะเบียนการแข่งขันไว้ฟงหยูเจียกล่าวถาม โรเทียนชุนยิ้มขึ้นยายหนูข้าได้มอบหมายให้กูเหลาต้าไปจัดการเรื่องการลงทะเบียนของเจ้าแล้วเจ้าจะต้องลงแข่งในรุ่นเม็ดยาเทพระดับต่ำตำหนักโอสถที่สิบนี้เหลือเพียงข้าและก็เจ้าอันธพาลน้อยที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ท่านอาจารย์การลงทะเบียนสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ข้าต้องการแข่งในรุ่นเม็ดยาเทพระดับกลางนางกล่าวพร้อมยิ้มงามท่านประเมินค่าต่ำเกินไป โรเทียนชุนประหลาดใจไม่น้อยแต่แล้วเขาก็หัวเราะออกมาแน่นอนว่าสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ก่อนที่จะถึงวันแข่งข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยที่มองเจ้าผิดไปฮ่าฮ่า เฉินเซี่ยงไม่แปลกใจเลยเพราะว่าเมื่อวานนางเพิ่งมอบเม็ดยาเทพระดับกลางให้จู้ซีฉิงเป็นของขวัญแน่นอนว่าการกลั่นเม็ดยาเทพของฟงหยูเจียย่อมมีความก้าวหน้ามากขึ้น หลังจากที่นางได้รับการถ่ายทอดทักษะกลั่นสวรรค์ไปแล้ว ท่านอาจารย์เมื่อถึงเวลานั้นจะต้องเตรียมสมุนไพรด้วยหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนว่าจะต้องเตรียมด้วยหากว่าไม่มีสมุนไพรก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้โรเทียนชุนกล่าวยิ้มยิ้มข้าคิดว่าเจ้าควรจะเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันปรุงยาไว้เสียแต่เนิ่นๆเพราะเมื่อถึงเวลาจะได้มีความคุ้นเคยในการปรุงเม็ดยาส่วนเรื่องที่เหลือทางตำหนักจะจัดการให้ ข้าเองก็จะเข้าร่วมด้วยแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะลงแข่งรุ่นใดดีโรเทียนชุนกล่าวก่อนจะผ่อนลมหายใจแต่ข้าก็น่าจะลงแข่งในอีกรุ่นหนึ่ง เฉินเซี่ยงได้ยินก็ไม่สามารถเข้าใจได้จึงกล่าวถามว่าท่านอาจารย์ไม่ใช่ว่ามีเพียงรุ่นของเม็ดยาเทพระดับสูงหรอกหรือ ฟงหยูเจียกล่าวแทรกขึ้นว่าแน่นอนว่าย่อมมีมากกว่านั้นเพราะเหนือกว่าเม็ดยาเทพระดับสูงก็คือเม็ดยามหาเทพสูงขึ้นไปอีกก็คือเม็ดยาราชันเม็ดยาสวรรค์และเม็ดยาเซียนตามลำดับ ที่ยากจะปรุงขึ้นยังมีเม็ดยาโอสถเทพที่เป็นเม็ดยาสูงที่สุดที่ข้าเองยังคิดว่าจะมีความสามารถเพียงจะไปถึงจุดนั้นหรือไม่ โรเทียนชุนกล่าวว่าหนูน้อยพูดได้ถูกต้องแล้วข้ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะลงแข่งในรุ่นเม็ดยาเทพระดับสูงหรือรุ่นเม็ดยามหาเทพ เฉินเซี่ยงไม่เคยได้ทราบมาก่อนเลยว่าจะมีเม็ดยาระดับที่เหนือเม็ดยาเทพระดับสูงไปอีก มันย่อมเป็นเม็ดยาที่เหนือจินตนาการอย่างแน่นอน โรเทียนชุนสามารถปรุงเม็ดยามหาเทพได้มันทำให้ฟงหยูเจียแอบตกตะลึงไม่น้อยเพราะด้วยความสามารถการปรุงยาของนางระดับนี้แล้วเทพเม็ดยาในแดนเทพก็ยังไม่สามารถทำได้อย่างนางเลย สมุนไพรที่นางต้องการซื้อในตอนนี้เหลือเพียงสมุนไพรเทพคุณภาพต่ำซึ่งนางจะใช้มันด้วยในการแข่งขันปรุงเม็ดยารุ่นเม็ดยาเทพระดับกลาง หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียก็กลับเข้าห้องพักเฉินเซี่ยงจึงกล่าวถามขึ้นว่าสมุนไพรพวกนี้เป็นระดับต่ำพี่สาวฟงท่านได้สั่งซื้อมันเพื่อปรุงเม็ดยาเทพระดับต่ำอย่างนั้นหรือ นางยิ้มอย่างอ่อนโยนสมุนไพรพวกนี้สามารถนำมาปลูกต่อเพื่อให้กลายเป็นสมุนไพรเทพระดับกลางได้และเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะใช้มันเพื่อปรุงเป็นเม็ดยาเทพระดับกลาง แน่นอนว่าข้ายังต้องการเม็ดยานักพรตระดับสูงกว่าหกร้อยเม็ดหรือมากกว่านั้น การปรุงเม็ดยาเทพระดับกลางนั้นจะต้องใช้เม็ดยานักพรตระดับสูงเป็นส่วนผสมเฉินเซี่ยงจึงคิดว่ามันค่อนข้างยุ่งยากเพราะด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัด แล้วจะปรุงเม็ดยานักพรตระดับสูงจำนวนมากได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงต้องหาวิธีที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยทักษะกลั่นสวรรค์ เฉินเซี่ยงแช่มุกสรรสร้างลงในอ่างน้ำเพื่อละลายให้ได้น้ำสีฟ้าครามก่อนจะแช่สมทองคำหยางลงไป สมทองคำหยางที่ได้ตัดแบ่งนั้นมีปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วเพียงแค่เริ่มดูดซับน้ำสีฟ้าครามก็ค่อยๆขยายตัวก่อนกลายเป็นชิ้นส่วนที่กำลังงอกเงยฟงหยูเจียไม่แปลกใจในเรื่องนี้เพราะนางได้เห็นฉีเหลียนคัดลอกสมุนไพรอยู่บ่อยๆทว่าน้ำสีฟ้าครามจางลงอย่างรวดเร็วจนสมทองคำหยางไม่สามารถงอกเงยจนสมบูรณ์ มันจะต้องใช้มุกสารสร้างถึงสองเม็ดเชียว หมายความว่าสมุนไพรสมทองคำหยางมีความแตกต่างด้วยความที่มันเป็นสมุนไพรเทพระดับกลางจึงต้องการอำนาจพลังในการดูดซับมากกว่าเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับที่หย่อนมุกสารสร้างอีกเม็ดลงไปเพื่อละลายน้ำทันทีก่อนที่สมทองคำหยางจะเริ่มงอกเงยจนสมบูรณ์พร้อม หลังจากนั้นอ่างใบอื่นๆที่เตรียมน้ำไว้ก่อนแล้วจึงต้องใส่มุกสารสร้างเพิ่มไปอีกใบละเม็ดเพื่อที่จะให้ได้สมทองคำหยางที่คัดลอกมาอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าอย่างไรมันก็คุ้มค่าอยู่ดีเพราะราคาของมันอยู่ที่สองแสนศิลาเทพหยวนแต่ไม่รู้ว่าปรุงเป็นเม็ดยาแล้วจะขายได้หรือเปล่า ไม่เช่นนั้นคงขาดทุนตายฟงหยูเจียกล่าวพร้อมกับที่คัดลอกสมุนไพรสมทองคำอย่างสะสมไปเรื่อยๆเราลองใส่สมุนไพรสำหรับเม็ดยาจิตบริสุทธิ์เพื่อเปรียบเทียบดูว่าสองมุกสารสร้างนี้จะให้ผลอย่างไรกับสมุนไพรเทพระดับต่ำเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับที่เริ่มตัดแบ่งสมุนไพรทำการคัดลอก หลังจากที่ทดลองทั้งสองก็ได้ทราบว่าสามสมุนไพรส่วนประกอบของเม็ดยาจิตบริสุทธิ์นี้มีผลที่แตกต่างจากสมทองคำอย่างอย่างมากทีเดียว นั่นคือมุกสารสร้างสองเม็ดสามารถคัดลอกสมุนไพรเพิ่มได้อีกสอง หากว่าสมทองคำหยางสามารถปรุงผสานเข้ากับสมุนไพรของเม็ดยาจิตบริสุทธิ์ได้จริงก็น่าจะให้ผลเป็นเม็ดยาเทพระดับต่ำแต่จะเป็นเม็ดยาที่เหนือกว่าเม็ดยาอื่นๆในระดับเดียวกันฟงหยูเจียตั้งข้อสังเกตเจ้าจะลองปรุงมันตอนนี้เลยไหม เขากล่าวตอบพร้อมพยักหน้าไม่เพียงแต่นางเท่านั้นเขาเองก็ใจร้อนและต้องการที่จะทราบผลแล้ว ระหว่างที่เฉินเซี่ยงกำลังจัดแจงเตรียมการเพื่อจะปรุงยานั้นเองก็ปรากฏเสียงตะโกนขึ้นจากโรเทียนชุนสองคนนั้นรีบออกมาเร็วเข้ามีเรื่องด่วน เฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียจึงละมือจากทุกสิ่งวิ่งออกไปทันที มีเรื่องอะไรงั้นหรือท่านอาจารย์ เขาถามเร็วปรือ กูเหลาต้าก่อเรื่องกูเหลาซันได้ส่งเสียงผ่านตราหยกมายังที่นี่เมื่อครู่ก่อนโรเทียนชุนกล่าวก่อนจะชูเหรียญตราประจำตำหนักพร้อมข้าได้ยินว่าพวกนั้นกำลังมีเรื่องกับพวกตำหนักโอสถอื่นๆพวกเราจะต้องไปที่นั่นอีกทั้งเขายังเน้นย้ำว่าให้พาเจ้าไปด้วย งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะเฉินเซี่ยงกล่าวจบก็ใส่ยะยิ้มขึ้นที่แท้ก็เป็นพวกตำหนักโอสถข้าก็คิดว่าจะมีเรื่องใหญ่อันใด ไม่ว่าเฉินเซี่ยงหรือฟงหยูเจียต่างก็กังวลถึงสามพี่น้องกูอย่างแท้จริง ไม่หากมีอะไรเกิดขึ้นกับสาวกของข้าโรเทียนชุนต่อให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บเพียงน้อยนิดข้าก็จะเอาคืนกลับไปสิบเท่า โรเทียนชุนกล่าวขึ้นอย่างกล้าหาญก่อนจะทะยานขึ้นออกจากโถงตำหนัก เฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียไม่รอช้ารีบตามติดไปทันควัน อย่าบอกนะว่าเรากำลังจะไปที่เจดีย์โอสถ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้น ถูกถูกต้องสามพี่น้องนั่นไปที่เจดีย์โอสถตลอดหลายวันที่ผ่านมาแน่นอนว่าพวกเด็กเหลือขอจากตำหนักอื่นก็เช่นกัน เพราะในช่วงเวลานี้มีสาวก็กลับมาเพื่อชุมนุมในรอบร้อยปีจึงอาจมีการกระทบกระทั่งกันบ้างโรเทียนชุนกล่าว พวกนั้นไม่เบื่อที่จะมีเรื่องเลยจริงๆสินะเฉินเซี่ยงส่ายหัวกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ โรเทียนชุนได้ยินก็หัวเราะทันทีเจ้าเองหากว่าอยู่ที่นี่นานๆไปก็จะเป็นเหมือนกับพวกเขาและนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำแก้เซ็ง เมื่อมาถึงและไม่ทันที่จะเข้าไปยังด้านในเจดีย์โอสถก็ได้ยินเสียงด่าทอกันลั่นส่วนใหญ่ก็เป็นเสียงของสามพี่น้องกู่ เท่าหัวหด หดหัวไปหลบซ่อนกว่าหลายร้อยปีกว่าจะโผล่หัวออกมาก็ทำทีเป็นผู้กล้าอวดตนโม้ไปสารพัดไม่ต่างกับการผายลมชิชาเพิ่งกล้าโผล่มาจากกระดองกลับทำคุยโต เสียงนั่นเมื่อได้ยินก็ทราบว่าผู้กล่าวคือกูเหลาต้าที่ด่าทอใครบางคนเสียงดังก่อนจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะเยาะยะของใครหลายคนราวกับว่าที่ด้านในนั้นมีคนจำนวนมากที่มุงดูความขัดแย้งนี้ พวกแซ่กูคงจะลืมเรื่องการพ่ายแพ้ต่อข้าเมื่อ สามพัน ปีก่อนไปแล้วสินะ ตอนนั้นเจ้าพ่ายแพ้ข้าอย่างราบคาบจนถึงกับเรียกข้าว่าท่านปู่หลายคนในนี้ยังคงจดจำได้ชัดเจน ดูตอนนี้สิเหมือนว่าจะลืมไปหมดแล้วจริงๆคนที่ถูกต่อว่าตอบโต้กลับได้อย่างเผ็ดร้อน เฉินเซี่ยงและฟงอยู่เจียที่ได้ยินก็อดอมยิ้มไม่ได้ที่ทราบเรื่องอันน่าอับอายของกูเหลาต้าในครั้งอดีต กูเหลาต้าตวาดลั่นเต่าหัวหด สองพัน ปีก่อนที่เจ้าแพ้จนถึงกับต้องโค้งคำนับข้าใครในนี้บ้างที่ไม่เห็นและครั้งนี้เจ้าจะต้องเรียกข้าว่าท่านบรรพบุรุษบ้าง เมื่อเฉินเซี่ยงได้ฟังการสนทนาแล้วคาดว่าคงดำเนินมาหลายวันไม่น้อยเรื่องเช่นนี้นับว่าคนอื่นๆไม่สามารถทำตามได้จริงๆมีเรื่องอะไรกูเหลาต้า โรเทียนชุนกล่าวถามขึ้นเมื่อเข้ามาถึงทันทีนั้นหลายคนที่กำลังด่าทอหรือหัวเราะอยู่ก็สำรวมท่าทีอย่างฉับพลัน หลายคนในที่นี้ล้วนแล้วมีอายุอานามมากด้วยกันทั้งสิ้นสังเกตได้จากสีผมที่หงอกขาวทว่าทุกคนล้วนคำนับไปยังโรเทียนชุนหมายความว่าโรเทียนชุนย่อมมีสถานะสูงมากในวิหารเทพสูงสุด เจ้าเวนตะไลนี่บอกว่าตำหนักที่สิบของพวกเราไม่มีทางจะมีสาวกหนุ่มสาวเพราะไม่หนุ่มสาวที่ไหนอยากเข้าร่วมข้าเลยจะแสดงให้มันเห็นว่าตอนนี้พวกเรามีแล้วแถมมีทั้งชายหนุ่มและหญิงสาวอีกด้วย กูเหลาต้ามองเห็นเฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียก็จูงมือทั้งสองเข้ามายืนข้างๆกายทันที เจ้าทั้งสองรีบแนะนำตัวให้คนอื่นๆทราบและทำให้เจ้าเฒ่าหดหัวนี่ประจักษ์เสีย กูเหลาต้ากล่าวขึ้นก่อนจะผลักเฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียไปยืนเด่นอยู่ตรงกลางวงล้อม นึกไม่ถึงเลยว่าเรื่องเร่งด่วนของสามพี่น้องกูจะเป็นเช่นนี้เพราะในความคิดของทั้งสองนั้นจะต้องเป็นการผิดใจร้ายแรงจนหาข้อสรุปไม่ได้อย่างแน่นอน เห็นชัดหรือยังล่ะนี่คือสาวกหนุ่มสาวของตำหนักโอสถที่สิบ กูเหลาต้ากล่าวเย้ยหยันด้วยทั้งที่ยี่หนทยทยายเรียกสาวกหนุ่มสาวของพวกเจ้าออกมาสิดูว่าใครจะแน่กว่ากัน สาวกหนุ่มสาวของพวกข้ากำลังเก็บตัวฝึกฝนไม่ได้มีเวลาว่างหรอก ข้ายอมรับแล้วว่าตำหนักของเจ้ามีสาวกหนุ่มสาวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้แข็งแกร่งหรือเก่งกาจกว่าสาวกหนุ่มสาวของพวกข้า ชายชราที่โต้เถียงกับกูเหลาต้ากล่าวตอบโต้ยากที่จะยอมแพ้ โรเทียนชุนยิ้มขึ้นสาวกหนุ่มสาวของเจ้าไม่สามารถเรียกตัวมาได้ก็ย่อมหมายความว่าไม่เห็นหัวหรือให้การเคารพต่อเจ้าที่เป็นศิษย์พี่อาวุโสแม้จะมีความสามารถแต่ก็ไม่ได้มีความนอบน้อมต่างจากสาวกหนุ่มสาวของตำหนักที่สิบที่นอบน้อมอีกทั้งยังเต็มไปด้วยความสามารถ กูเหลาต้ารีบกล่าวเสริมขึ้นว่าฮ่าฮ่าเจ้าไม่สามารถเรียกตัวมาได้แต่กลับโม้ไว้ซะเยอะเชียวทั้งทั้งที่สาวกหนุ่มสาวตำหนักเจ้าไม่เคยเห็นหัวเจ้าด้วยซ้ำชายชราไม่สามารถหักล้างประเด็นนี้ได้จึงมีอาการเดือดดาลและเจ็บปวดกับแค้นใจคนพยายามกล่าวตอบโต้กลับไปสุดกำลังภูมิใจอะไรในตัวสาวกหนุ่มสาวของเจ้านักต่อให้ทั้งสองนอบน้อมและประพฤติดีแล้วจะมีประโยชน์อะไรหากว่าไร้ความสามารถ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ